สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ มาดูนะคะวันนี้เรามีการเรียนการสอนน้องๆนิดนึงนะคะ มา ยุ่งนิดนึง อันนี้ไม่ตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำตัวนะคะ มาอยู่ข้างหลังนะคะ มีหนอนกับปวกอีก2ตัว ค่ะ อันนี้ตั้งใจเรียนนะคะใส่เสื้อมันแลบออกมานิดนึงนะคะ มาดู เขาทำอะไรกันแล้วนางแบบจะหายใจออกไหมหรือจะตายแล้วคะ ใครเป็นนางแบบให้คะ
นี่
ไหนดูแอนไหนอ่ะ แอนไหนอ่ะ อ๋อค่ะ
เห็นไหม มันก็จะอยู่ข้างบน
มาทีละคนมาหันแม่นิดนึงค่ะมานี้ก่อนมาดูทุกคนเรียนไฮไลท์อยู่ในการวางช่อไฮไลท์นะคะ มาดูนะพี่ชี้ให้ดูแต่ละนางแต่ละคนนะคะ อันนี้น้องคนนี้ ขยันทำมาหากิน ชอบอยู่คนเดียวนิ่งๆเงียบๆตอน 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป อันนี้เลิกงานรีบกลับบ้านไปนอนเพราะไม่ค่อยสบายมากและรับยาต้าน
เห็นไหมมันจะเกิน
อันนี้ หาเจอได้ที่แอปรัชดานะคะ กลางวันทำงานเนี่ยเหมือนจะเป็นไข้ที่จะตายแต่กลางคืนหล่อนเต้นสะบัดสะวิ่งเลยค่ะ หล่อนมีแรงกันตอนเที่ยงคืนค่ะ อันนี้ช่างคนนี้นี่ วันนี้ท้องเสีย3รอบนะคะสงสัยจะไม่ค่อยได้รับยาต้านหรือยังขี้แตกนะคะ
ไม่ได้กินส้มตำวันนี้
ค่ะ กินส้มตำเข้าห้องน้ำ3รอบชอบไปเลยนะไปสร้างแลนด์มาร์คมาที่นู่น คนไหนเข้าห้องน้ำต่อนี่คือตายเลยค่ะ นะคะ อันนี้คือการวางฟอยล์เหรอคะสอนการวางฟอยล์ basic หรือเปล่าคะ
basic เลย
ป้ายโดยทิทเมนต์เหรอคะ
ใช่กินนวดกับแป้งมัน
ค่ะ อันนี้เราเอาแป้งมันป้ายนะคะ ค่ะ
ก็ไปทอด
ผู้การเรายังมีชีวิตอยู่ไหมคะหายไป2วัน
ยังมีอยู่ครับ
นี่นะนี่ Socialcam ค่ะทักทายนิดนึงไปไหนมา2วัน
เปล่าครับวันหยุดครับ
สมมติว่าถ้าเรา
วันหยุดแล้วเมื่อวานล่ะคะ
ลากิจนิดนึง
ลากิจมานี่ค่ะหันหน้ามานิดนึงค่ะ มีแฟนหรือเปล่า
อันนี้คือห่ออันนี้ห่อ
มีหรือยังคะ
มีแล้ว
ได้แต่มัน
แค่คบกันแค่คุยโทรศัพท์นะคะ ยังไม่มีเพศสัมพันธ์กันนะคะ แค่โทรหาจ้าจ๋านอนหรือยังอะไรเงี้ยกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ ก็ นิดนึงอ่ะ โอเคเดี๋ยวน้องมาดูมาเรียนนะคะมาดูเด็กๆเรียนแล้ววันนี้เรียนไฮไลท์ไม่เรียนสอนเมื่อวานสอนอะไร
ต่อทฤษฎีสี
ค่ะ เมื่อวานสอนทฤษฎีสีไปแล้วโอเคนะคะ เดี๋ยวพี่แจ็คไปทำงานก่อนทิ้งลูกค้าไว้ข้างบนนะคะ
ห่อให้มันมีเนื้อผมแล้วก็คิดว่ามันลื่น
สวัสดีค่ะ